มา คุยงานแล้วก็วางแผนกันนะครับกับทีมงานอุบลสายัณห์ซาวด์ ร่วมกับเสียงอีสานอย่างเป็นทางการในฤดูกาลหน้าฤดูกาลต่อไปนี่นะครับแล้วก็พ่อชัยมิกเซอร์นะครับ sound engineer เฮาดูแลระบบเสียงในฤดูกาลต่อไปพี่น้อง FC แฟนคลับมั่นใจได้เลยเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกนะครับของทั้งสองท่านว่ามีความรู้สึกจังไดแน่ได้มาร่วมเดินสายสร้างสรรค์ผลงานกับทีมงานเสียงอีสาน เริ่มจากอาจารย์ก่อนเลย
สวัสดี FC เสียงอีสานทุกท่านนะครับ ผมสายยาทองสวัสดิ์เจ้าของเครื่องเสียงอุบลเสียงสาว 1997 นะครับ ดีใจยิ่งครับที่ได้มาร่วมงานกับหมอลำคณะเสียงอีสาน ผมขอบอกถึงตอนผมเป็นเด็กหน่อย ตอนพี่เป็นเด็กหน่อยนะคือผมติดตามหมอลำเสียงอีสานมาแต่น้อยครับ ผมมีเครื่องเสียง ก็เพราะ ดูหมอลำเสียงอีสานครับ เป็นไอดอลของผม จนมาถึงทุกวันนี้ จนผมได้มาทุกวันนี้ก็ดีใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาร่วมงานกับหมอลำคณะเสียงอีสาน พอดีบอสเอ็มและอาจารย์ชัยได้ติดตามผมและก็ให้โอกาสผมว่า อยู่กับวงเสียงอีสาน ผมมีความ ยินดียิ่งครับ ยินดีและก็ดีใจครับ พร้อมที่จะลุยงานนะครับ และก็สร้างสรรค์ผลงานนะครับ ให้คณะหมอลำเสียงอีสานนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็ฝากด้วยนะครับ FC หมอลำเสียงอีสานทุกท่านนะครับ ฝากติดตามผลงานเครื่องเสียงนะครับ ว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าผมไม่ให้ FC เสียงอีสานครับ ผิดหวังแน่นอนครับ
นี่บ่ผิดหวังแน่นอน
ผมครับ
หลังจากที่เฮามีโอกาสได้ร่วมเดินสายนำกันตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ฤดูกาลหน้าฤดูกาลต่อไปนี่เนี่ยมาเจอกัน100%อย่างแท้แน่นอนร่วมเดินสายร่วมสร้างสรรค์ผลงานนำกัน มันจะมีหยังแตกต่างกันบ่ระหว่างปลายฤดูกาลกับฤดูกาลใหม่เฮา
ก็มีความแตกต่างหนึ่ง ผมเริ่มแบบว่าเราเริ่มลุยงานด้วยกันนะครับ เราเริ่มหูจักใจกันขึ้นหนึ่งแรก ว่าทุกคน มีใจซึ่งกันและกัน อาจารย์ชัยมีจิตใจที่ร่วมงาน บอสเอ็มมีใจสร้างสรรค์ผลงานเสียงอีสานบอสเอ็มหูจักว่าก็เห็นผมมีใจให้เสียงอีสาน นี่แหละครับหนึ่งเรื่องแรกคือเรามีใจให้กันก่อนใช่ไหมครับ คือใจเนี่ยหนึ่งแล้วผ่านแล้วครับ คือผ่านคือ ฤดูกาลมันหันเฮามีใจถึงกันแล้ว ต่อไปคือการสร้างผลงานให้ดีกว่าเก่า คือการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลมันหัน ผมอาจจะบ่ทันเท่าไหร่ผมเอาตัวจุดด้อยของผมเอามาแก้ไขเพื่อให้ฤดูกาลนี้ให้ดีที่สุดครับ
ให้100%เลย
100%เลยครับฤดูกาลมันหัน กะ บ่ร้อยก็จะเต็มที่อยู่ครับแต่ว่าอย่าให้เหนือกว่าเก่าเพราะว่าเราต้องเอาสิ่งที่ผิดพลาดของเรามาแก้ไข
ครับ ผิดพลาด ครับ
ครับผม
เขาหูจุดบอดแล้วเนาะว่าเอาบอดหมองใดแน่เฮาต้องแก้หมองใดแน่ฤดูกาลต่อไปคือแฟนคลับวางใจได้
ครับ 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 แฟนคลับ FC เสียงอีสานไว้ใจได้คือหนึ่งเรื่องอุปกรณ์
ครับ
เรื่องเทคโนโลยี เรื่อง ระบบเสียง โดยที่อุบลสายัณต์ซาวด์ มีอาจารย์ชัยมาควบคุมนี่แห้งบอกเลยว่า สุดยอดแน่นอนครับรับประกันครับ
นี่นะครับยืนยันเองจาก
ครับ
อุบลสายัณต์ซาวด์นะครับร่วมงานกับทีมงานเสียงอีสานแน่นอนละทั้งไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับหรือว่าจะเป็นอาจารย์เอจักรพัฒน์และก็
ครับ
FC แฟนคลับของหมอลำเสียงอีสานตั้งความคาดหวังไว้กับระบบเสียงเฮาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรตั้งมาตรฐานไว้ค่อนข้างที่จะสูงอยากให้อาจารย์ ย้ำความมั่นใจนะครับให้แฟนคลับเฮาได้มีความมั่นใจในว่าบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอย่างแน่นอน
ครับผมก็ฝากนะครับ แฟนคลับของหมอลำเสียงอีสานทุกท่านนะครับฝากอุบลสายัณต์ซาวด์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกท่านด้วย ผมจะ การันตีตัวเองว่าจะไม่ทำให้วงเสียงอีสานได้ผิดหวังแน่นอนและ FC ทุกท่านนะครับผิดหวังอย่างแน่นอนครับ จะพัฒนาต่อเนื่องครับ ถึงที่สุดนะครับรับประกันคุณภาพครับผม
นี่อ่ะมาทางคุณพ่อ ครับผมโอ้ หนุ่มหน้าใสใช่มี <laughs> หามเอิ้นพ่อด้วย อยู่หน้าเวทีบอกออกไม่กับมีการมาซิมกันด้วยอย่าเอิ้นพ่อได้อย่าเอิ้นพ่อได้ นะครับนี่คือ การันตีอยู่แล้วนะครับสำหรับหนุ่มหน้าใสชัยมิกเซอร์ในด้านของ การ ควบคุมระบบเสียงนะพ่อเนาะปีนี้โอ้อันเนาะพี่เนาะ
ครับ เอาปลากันเลย
ป้า ปีนี้ เดี๋ยวให้ป้าบอกกับ FC แฟนคลับพ่อแน่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ FC แฟนคลับห้อง
ครับ สวัสดีครับ กะ เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะเอาเท่าที่เว้าได้เนาะเท่าที่คิดออก
ครับ เขาคิดเอาไงล่ะ
ครับผมครับก็ที่ผ่านมาก็ทำให้ดีที่สุดแล้วครับแต่ว่า ยังมีข้อบกพร่องหลายๆอย่างที่แฟนคลับเพิ่นนำเสนอติชมแก้ไขมาก็พยายามปรับปรุงตัวเองแก้ไขให้เข้ากับยุคกับสมัย
ครับ
ของยุคนี้
ครับ
ครับครับทีนี้ก็เรื่องเทคโนโลยีก็ พยายามเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับผม
ครับครับ
ก็เพื่อสิมา support กับวงของแม่นกน้อยอุไรพรของเฮาเพื่อ
ครับ
ตามที่เพิ่นเต็มใจไว้ใจเฮาครับผมก็บ่เคยหยุดตัวเองจักเทื่อในการเรียนรู้ครับก็
ครับ ครับบ่หยุดนิ่งนะพ่อเนาะ
บ่หยุดนิ่งครับ
ครับ
เทคโนโลยีไปถึงไหนผมก็ตามเทคโนโลยีให้ทันครับผม
ครับเพราะฉะนั้น
เพราะว่าก็ จังได้เป็นผลงานออกมาแบบนี้ครับ
ครับ
ปีนี้ก็ผมก็ต้องไปเรียนรู้เพื่อให้ support วงให้ดีที่สุด
ครับ
ครับเพื่อตอบโจทย์กับแฟนคลับเพิ่นรอ คอยเบิ่งอยู่
ครับ
ครับผม แล้วก็บ่ผิดหวังครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
บ่ผิดหวังนะ ไว้ใจได้เลย
ไว้ใจได้เลยครับผม
มือระดับนี้บ่เฮ็ดให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับทั้งสองท่าน
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะครับทีม แฟนคลับ FC ของทีมงานเสียงอีสานจังไดก็ฝากในด้านของระบบเสียงนะครับไว้ในอ้อมใจพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันมีหยังอยากจะให้เฮาเพิ่มเติมติชมนะครับแนะนำเข้ามาได้น้อมรับทุกคำติชมแล้วอาจารย์เนาะน้องพอเนาะ
ครับผมครับผม
นะครับจังไดก็ฝากให้ด้วยครับทีมระบบเสียงเสียงอีสานปีนี้จัดเต็มอย่างแน่นอน
ครับ ขอบคุณครับ